เปิดตัวครั้งแรกหวานใจนักร้องหนุ่มแฟนๆแห่แซวยับ นักร้องหนุ่มตั้ม เดอะสตาร์เคยออกมาเปิดใจยอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับคนที่เคยเป็นแฟนคลับตัวเองโดยได้เลื่อนขั้นมาเป็นแฟนคลับเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ล่าสุดหนุ่มตั้มเผยคลิปขณะพาหวานใจใช้เวลากินข้าวด้วยกัน ซึ่งนี่ถือเป็นการเปิดตัวหวานใจอย่างเป็นทางการของหนุ่มตั้มด้วย โดยงานนี้ยังแคปชั่นไว้ด้วยว่าตรูที่ชอบกินไข่ดาวไม่สุกเป็นชีวิตจิตใจ แต่แค่เจาะก็ใจสลายแล้ว แม่งเอาไปทั้งลูก ส่วนงานนี้จะหวานแค่ไหนเอาเป็นว่าไปชมกันเต็มๆได้เลย